ครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนายอีทคนชอบลองคนชอบเล่น หรืออีกฉายาหมกมุ่นการช่างนะฮะ ขณะนี้ก็ เวลา หกโมงครึ่งนะครับหกโมง สามสิบห้าไอ้สี่สิบนะฮะ ของวันที่ยี่สิบเก้า เดือน หกนะครับ ปีหกสามนะฮะ หก หกโมงครึ่งน้ำไหลแล้วครับ ยังไม่เจ็ดโมงเลย นะฮะ นี่คืองานน้ำนะครับท่อสองนิ้ว น้ำไหลแล้วนะฮะ ปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ เดิน รอบเดินอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบแล้วครับ มาดูโวลต์กันดูโวลต์กัน แอมป์อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แอมป์ครับ ดูโวลต์กันฮะ วัตต์หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ทำงานแล้วครับ หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด รอบ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ตำบลหนองป้องนะครับอำเภอหนองบัวแดงตะวันเพิ่งจะขึ้น ปลายภูเขานะฮะ วันนี้ วันที่สองครับเมื่อวานติดตั้งเสร็จตอนห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกา ก็ได้น้ำแล้วครับ น้ำอยู่ที่ สิบแปดนาฬิกาฟ้ามืดแล้วอันนี้เป็นแผงอะมอฟัสสิบหกแผ่นนะครับเอ้ยสิบสองแผ่นขออภัยขอโทษทีฮะสิบสองแผ่น แผ่นหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เชื่อมเองขึ้นโครงเอง ติดตั้งเองนะครับ วันนี้ออกมานาแต่เช้ามาเก็บสายไฟเก็บงานละเอียดยิบย่อยเดี๋ยวเทปูนอีกที นะฮะ เอามาให้ชมกันครับว่า แผงเขาดีจริงอะ แผงรุ่นนี้ดีจริง ยังไม่เจ็ดโมงเลย น้ำขึ้นแล้ว ความลึกตัวนี้หย่อนท่อไป ห้าท่อนครับ ท่อสองนิ้วลงเลยครับลงไปห้าท่อน ห้าท่อนหรือหกท่อนเดี๋ยวนะขออภัยแป๊บหนึ่งครับ กี่ท่อนนะอ๋อหกท่อนครับหย่อนลงไปหกท่อน ก็ โอเคเลยครับพอใจครับ ว่า ปั๊มน้ำรุ่นนี้ ดีจริง พันสองร้อยรอบน้ำขึ้นมาแล้วที่ความลึกยี่สิบสี่เมตร นะครับกับแผง สิบสองแผ่น ของ ของเดี๋ยวนะครับกับหัวนิดนึงอ่าอ่าแผงของ โซล่าฟอนเทียนะฮะ หนึ่งร้อยสิบโวลต์ แผงมือสองนะครับ แต่ปั๊มมือหนึ่ง แผงมือสองแต่ปั๊มมือหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวตอน ตอนที่ว่าแดดแรงๆจริงตอนสักประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีครับผมขอบคุณครับ